วิธีเป็นผู้หญิงที่เคารพตัวเอง ใครๆก็หลงรัก ข้อ 1 อย่าขึ้นกับคนอื่น ถ้าเกิดว่าคุณอยากเป็นผู้หญิงที่เคารพตัวเองนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องขึ้นกับคนอื่น หมายความว่าขึ้นกับความคิดของคนอื่น ขึ้นกับไอเดียของคนอื่น คนอื่นบอกอะไรเนี่ยทำหมด โดยที่คุณเนี่ยไม่ได้รักไม่ได้ชอบในสิ่งนั้น ดังนั้นแล้วจงเป็นตัวของตัวเอง ความคิดของคุณเนี่ยทรงพลังมากที่สุดนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีความคิดอะไรเนี่ย คุณก็จงทำตามความคิดอื่น ไม่ใช่ว่าเพื่อนบอกให้ทำแบบนั้น แฟนบอกให้ทำแบบนั้นแบบนี้ ครอบครัวบอกให้ทำแบบนั้นแบบนี้ ก็ทำตามเขาโดยที่คุณเนี่ยไม่ได้รักไม่ได้ชอบในสิ่งนั้น ดังนั้นแล้ว การที่เราเนี่ยจะเป็นผู้หญิงที่เคารพตัวเองได้ เราอย่าพึ่งความคิดของคนอื่นนะคะ ต้องพึ่งความคิดของตัวเอง แล้วก็ไม่ต้องขึ้นกับใครทั้งสิ้นนะคะ ไม่ต้องแคร์ว่าใครเนี่ยจะพูดให้คุณว่ายังไง หรือว่าจะนินทาว่าร้ายคุณว่ายังไง การที่เราจะเป็นผู้หญิงที่เคารพตัวเองได้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ ดังนั้นแล้วเคารพตัวเองได้ คุณจะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์ใครๆก็หลงรักค่ะ ข้อ 2 อย่าโอ้อวดต่อหน้าคนอื่น การที่เราเนี่ยเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่ไม่ควรโอ้อวดว่าคุณเก่งอย่างนั้น คุณทำอย่างนี้ได้ คุณเนี่ยฉลาดมากๆต่อหน้าคนอื่น และก็คอยพูดแบบเหมือนกับกดเขานะคะ ให้ต่ำลงพูดแบบเหมือนเหยียดเขาว่าเธอทำไมทำไม่ได้เรื่องแค่เนี้ยง่ายนิดเดียว ฉันทำแบบแป๊บเดียวเองได้เลยอะไรแบบนี้ ฉันทำสิ่งนั้นสิ่งเนี้ยง่ายมากๆ การที่คุณเนี่ยฉลาดเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่การฉลาดของเราควรจะแนะนำเขาเนี่ยในทางที่แบบว่าซอฟต์ๆแนะนำเขาเนี่ยแบบ หรือว่าให้ความเห็นเขาเนี่ยในทางที่ดีไม่ต้องโอ้อวด ไม่ต้องข่มเขา แค่นี้คุณจะเป็นผู้หญิงที่ใครๆอยู่ใกล้ก็หลงรักด้วยค่ะ ข้อ 3 อย่าบอกความลับของคุณกับคนอื่น ความลับก็คือความลับใช่ไหมคะ โดยเฉพาะความลับสุดยอด ความลับเรื่องงาน ความลับในวัยเด็ก ความลับของคุณกับแฟนของคุณ ความลับอะไรก็ตามเนี่ยไม่ควรจะเล่าให้ใครก็ตามฟัง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิทหรือว่าใครก็ตามนะคะ ไม่ควรที่จะเอามาเล่าให้เขาฟัง คุณไม่รู้หรอกว่าลับหลังคุณแล้ว เขาจะเอาคุณเนี่ยไปนินทาว่าร้ายอะไร ความลับก็จะไม่เป็นความลับอีกต่อไป ก็จะแพร่กระจายให้คนอื่นได้รับรู้ ดังนั้นแล้วถ้าเกิดว่าสาวๆอยากเป็นผู้หญิงที่เคารพตัวเองนะคะ คุณต้องเก็บความลับของคุณไว้นะคะ เก็บไว้ในใจคนเดียว ไม่ว่าความลับนั้นจะเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดีอะไรก็ตาม การที่เราทำได้แบบนี้ เราจะเป็นผู้หญิงที่พราวเสน่ห์มากๆเลยนะคะ ข้อ 4 เชื่อในตัวเอง believe in yourself เนี่ยเป็นสิ่งที่ทรงพลังมากๆเลยนะคะ สาวๆต้องหันกลับมาเชื่อในตัวเอง เชื่อในความคิดของตัวเอง เชื่อว่าคุณทำได้ เชื่อว่าคุณเป็นคนเก่ง เชื่อว่าคุณเนี่ยประสบความสำเร็จแน่นอน เชื่อว่าคุณเป็นคนดี เชื่อว่าคุณเป็นคนที่จิตใจดี เชื่อว่าคุณมีความรักที่ดีแน่นอน การที่เราเนี่ยเชื่อมั่นในตัวเองมากๆนะคะ คุณพูด คุณคิดออกไปเนี่ย มันจะไปดึงดูดเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยมาให้กับคุณใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่เชื่อในตัวเอง คุณคิดว่าคุณโง่ คุณคิดว่าคุณอ่อนแอ คุณคิดว่าคุณสุขภาพไม่ดี คุณคิดว่าคุณเนี่ยทำไม่ได้ คุณคิดว่าคุณเนี่ยมีความรักที่ห่วยๆแน่นอน มีรักแล้วเนี่ยต้องเลิกลากันแน่นอน เมื่อคุณเชื่อแบบนั้นก็จะเป็นแบบนั้น ดังนั้นแล้วถ้าเกิดว่าสาวๆอยากเป็นผู้หญิงที่เคารพในตัวเอง ก็จงเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เมื่อคุณเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองแล้วเนี่ย ครูนุชการันตีได้เลยนะคะว่าคุณจะกลายเป็นผู้หญิงที่พราวเสน่ห์มากๆเลย ใครอยู่ใกล้ต่างตกหลุมรักคุณแบบโงหัวไม่ขึ้นเลยค่ะ ข้อ 5 อย่าโต้เถียงกับคนอื่น เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่มีการพูดคุยกันแล้วก็โต้เถียงกัน อาจจะโต้เถียงกับแฟน อาจจะโต้เถียงกับเพื่อนร่วมงาน อาจจะโต้เถียงกับเพื่อนหรือใครก็ตามนะคะ การที่เราโต้เถียงกับเขาเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีเหมือนกับว่าคุณมี mindset เท่าๆกันกับเขา ดังนั้นแล้วเมื่อเขาโต้เถียงกับคุณ คุณพยายามเลี่ยงนะคะ พยายามที่จะไม่พูดหรือว่าเดินหนีไป เมื่อคุณไม่เถียงไม่โต้ตอบ หรือว่าเลี่ยงที่จะแบบว่าเดินหนีไปอะไรแบบนี้ คุณจะกลายเป็นคนที่ชนะนั่นเองค่ะ คนที่เขาเถียงคุณ คนที่เขาพยายามจะหาเรื่องคุณ คนคนนั้นเนี่ยจะกลายเป็นผู้แพ้ในที่สุด ดังนั้นแล้ว การที่เราเงียบไว้ไม่ใช่เราโง่นะคะ แต่เราทำเพื่อตัวเราเอง เราทำเพราะว่าเราเนี่ยเคารพในตัวเอง เหมือนกับที่สุภาษิตเขาเนี่ยแบบพูดว่าไม่เอาพิมเสนไปแลกกับเกลือยังไงคะ และนี่ก็คือ 5 วิธีที่สาวๆเนี่ยจะกลายเป็นคนที่เคารพตัวเอง และเป็นที่หลงรักของคนที่อยู่ใกล้นะคะ ลองเอา 5 วิธีทรงพลังเนี่ยไปใช้ดูนะคะ ด้วยรักและปรารถนาดีจากครูนุชค่ะ